Ploy and Pete Story ค่ะ
นี่ก็คือสมเสร็จนะครับ
เดี๋ยวเก่งนะคะลงแรงใจเลย
ตอนนี้ตื่นแล้วเดินกันให้ว่อนเลยนะครับ สมเสร็จนะ Pete
ไปหาไปหาลูกก็ไม่ไปไม่ได้
ลูกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่นั่นไง
พี่พออยากให้ลงน้ำแต่ว่าไม่ยอมลงน้ำนะ ลงโคลนอย่างเดียวอะอ่ะกินใบไม้แล้วตัวนั้น เนี่ยเนี่ย เนี่ยที่พี่พลอยเขารออยู่นะ สมเสร็จลงน้ำนะ
ไอ้มันร้อนด้วย
เออเออเออ
เขาเราว่าอร่อยอ่ะ
เสียงร้องอัพอัพ
เหมือนวัวเลย
อ้าวลงน้ำกันเป็นแถวเลยอ่ะ
เออใช่
อยากเล่นน้ำกัน
เฮ้ยมันไปหา มันจะไปหาเพื่อน
จีบกันจีบกัน
เออมันอยู่บน มันที่นี้
เนี่ยมันหาพลอยกับพี่ละ ใกล้ๆเลยนะครับ
ใช่ ว่ายน้ำได้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ถ้าตัว
เขาไม่มีชื่อเขา เรียกว่าสมเสร็จเลยนะ
สมเสร็จ พ่อพี่ก็บอกลองแล้วว่าสมเสร็จเนี่ย
เออ
พ่อทำไมตัวนั้นยังหลับอยู่เลยอ่ะ
ขี้เกียจตัวนั้นขี้เกียจอยู่คนเดียว
ไหน
โน่นอยู่ตรงโน้น
ไหนอ่ะ
โน่น
พ่อตัวนี้ดำน้ำได้ด้วยเหรอ
ดีด้วย
เอามุดน้ำเหรอ
ใช
เอออีที่เว่น
เราเอียดอก
เอาเอาจะจีบกันละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมุดน้ำจะมุดน้ำไปหากันอ่ะ
จีบไม่ถึง จีบไม่ถึง
ฝั่งนี้มีสี่ตัวนะ
พ่อผีขนขาวหายไปหมดเลย
เออมันแช่น้ำโน่นฝั่งโน้นหลับอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยขี้เกียจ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 ดูคนอื่นหน่อยสิคนอื่นเปลี่ยนหมดเลย
ลงมาสองตัวแล้ว
หนึ่งสองไม่ใช่ มีหนึ่งสองอันนี้มีหนึ่งสองสาม
ลงมาสามตัวแต่ฝั่งนี้ลงสองตัวไง โหตัวใหญ่มากตัวเนี้ย
เฮ้ ดูหน่อยสิเจ้าขี้เกียจเนาะ เพราะตัวนี้ตัวสูง
ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าเพื่อน ดูแค่เดินก็แบบ สูงกว่าน้ำอีกอะ
ทำไม อ๋อ
เพราะว่าเขาหิว
สงสัยมันกินอ้วนเกิน
มันอ้วนเกินเหรอกินเยอะ
มันกินปลา
เออกินปลาเปล่า
ที่เราเที่ยวเกียดเลยนะมีปลา
เนี่ยเขามาหาน้ำตกนะตรงเนี้ยเป็นน้ำตก ไหลมาเขาชอบมันเย็นๆแต่เด็กๆบอกว่าตรงเนี้ยมีปลาเพียบเลย ต้องดูดีๆนะ
อ๋อ
ใครมองเห็นปลามั้ง
เขาอยากแช่น้ำน้ำตกแต่ว่าตอนนี้น้ำตกมันจะปิดแล้ว เพราะมันตื่นสายเกิน
เออมันตื่นสายน้ำตกเขาไม่ไหลแล้วเนี่ย ไหลเบา
มันจะลงแล้วมันจะลงแล้ว พี่เราไปดูตรงนี้ก่อนไหมมันน่ากลัวเลยถ้ามองมันก็ไม่กล้าลงน้ำ
จะลงทุกตัวแล้ว
อยากกินอื้อสมเด็จป้ายาอยากกินอื้อสมเด็จ
เฮ้ย รู้แล้วมันมาทำไมตรงเนี้ย
แล้วปลามันก็กินอื้อสมเสร็จด้วย
เออ มันมาอื้อนี่เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
ไปดีกว่า
ใครไม่เคยเห็นอื้อสมเสร็จตรงนี้น่าจะเป็นส้วมมันนะ
พ่อเห็นปลา เห็นปลามันมือ
ใช่แน่นั่นไงปลากินอื้อสมเสร็จเลย มันมาอื้อตรงเนี้ย นี่ปลาเขากินอื้อสมเสร็จโอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็แอบมาอื้อตรงนี้นี่เองปลากินโอ้โห ตอนแรกว่านึกว่าสมเสร็จจะกินปลา
เฮ้ยจะมาหาพีทำไมอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเขาจะมาหา Pete
มันจะจีบกับพีทเหรอจะมาหาพีททำไมอ่ะ
อยากกินอ่ะอยากเขาอยากกินอาหารสงสัยหิวอาหารแน่เลย
เราจะต้องที่พื้นเข้ามาหายอ่ะ
โอ้ลงมาหมดเลยเฮ้ยตัวนั้นก็จะอื้อนั่นน่ะ
ไหน
นั่นนั่นนั่นจะอื้อป่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่อยู่ข้างบนอ่ะ
นี่นายออกไปได้ไหมจ๊ะว้าย ไหน
เฮ้ยอื้อแล้วอ่ะ อื้อในน้ำ
Oh my god.
เดี๋ยวปลามากินตัวนั้นอื้อเหลวอ่ะ
อะไร
เนี่ยเขามาอื้อนะตอนนี้เหม็นมากนะพวกเราต้องหนีกันแล้ว เด็กหนีแล้วเห็นอื้อ เหม็นอ่ะ นี่ให้อาหารปลาคาร์ฟอีกแล้ว
แดง แดง
โอ้โห ปลาคาร์ฟที่เนี่ยตัวใหญ่มาก แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับอาหารก็เป็นอาหารสำหรับปลาคาร์ฟอย่างเดียว
แต่ว่าของพวกเรา มันสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพดีมาก
ปุ้ม ตั้ม
โอ้โหเยอะมาก
ตั้ม
เนี่ยโอ้โหเยอะเกินไม่รู้จะบอกยังไงเลยเนี่ย
พ่อดูตรงอื่นสิ
โอ้โหพิษโยนไกลๆ
ปุ้ม
พอแย่งกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
ตั้ม โอ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะกลายเป็นฝูงปลาตูน
ปลากลุ่มแล้วน่ะก็ฉลาดมากเลยนะพอเราให้อาหารระยะไกลเขารู้ด้วย
ไม่จะให้ใจที่สุด
ไหน
ต้ม
เฮ้ย
นี่ เบ้เบ้ละ น้องพีให้ตรงนี้เดินเข้าให้ตรงนี้ นี่ให้แต่ถือกันไปเลยนี่เจ
โอ้โห
นี่แน่ นี่แน่ นั่นน่ะ
อ่า ตกวีตัวนั้นสะบัดแรงมากเลยอ่ะ
บางบางบาง
มันมีปลาคาร์ฟเผือก
เฮ้ยมันกินเพื่อนอ่ะ
มันกินเพื่อนนะเพชร
ใช่ เอาเอาเอา
เนี่ยปลาคาร์ฟเผือกอ่ะ สีขาวนะ
เขาเสียชอบเหรอ
ชอบอ่ะ แต่สี ตัวที่มีสีขาวแล้วก็สีส้มอ่ะ จะสวยมากนะ
เฮ้ยตัวนี้สวย
อุ้ย กระโดด
อยากจะโดนกระโดดอ่ะ ลงแล้วอย่าหายไปเลย เอาไหมนี่อาหารอยู่นี่ นี่เราทำแบบนี้ดิ นี่เราทำแบบนี้
อ่าลองทำปล่อยเลย
มันกระโดด ยิบ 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 ยิบ
โอ้โห
เรารู้แล้วจะทำยังไงมันกระโดด มันหมด
ไม่มันแย่งกันอาหารของพีท พี่ Ploy โชว์โยนให้เข้าปากเลยครับ ตัวไหนอ้าปากโยนให้ลงเลย โยน
เรียนต่อไป ไม่เฮ้ยกิน้เพื่อน
โอ ย พีทบอกกินเพื่อนอีกแล้ว พี่ Ploy ก็ดูโชว์ครับโชว์โชว์
พอหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะได้อ้าปากนี้ดิใครก็ได้อ้าปากหน่อย
ในถุงมีอีกลูก
นี่
นี่ สีเหลืองกินเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ใครแล้วมันจะมามือเลยเหรอนี่เจ๊
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องณเดชน์นั่นเองนะคะคู่ที่สองค่ะมิส
ไปงานสนุกว่า
มาพบกับยาย่านะคะและคู่สุดท้ายค่ะมิสเตอร์
ร้อนมากเลยนะ เด็กร้อน
มาพบ First action, can we catch the look? Okay, standing by. One, two, three, four. Number two. Number three. Please clap your hands. Keep it on. Wow, the to earth. Okay. Wow, it's level. Number one. Number two.
Let's go! Three, four, five, and six. Okay. In one time, ladies and gentlemen.
พอดูตัว เนี้ย
One, two, three, four. Right. Oh my gosh. Oh, so good, fantastic. Okay, very nice, ladies and gentlemen, please clap your hands. คลาสสิกของบนไฟป่านี่คือลูก fishball นั่นเอง Ladies and gentlemen, they are balancing fishball on their mouth.
เออ
ว้าว现在来自的大球。
บอลเล็กเก่งกว่า
อะไรนะ
บอลเล็กเก่งมาก
Are you ready? Okay, let's go. ว้าวนี่แหละค่ะในธรรมชาติของเขานะคะที่ก็คือการออกล่าเหยื่อนะคะ นี่ก็คือการจำลองค่ะมาให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันแบบใกล้ชิดกันเลย โอเคโอเค Hey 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 stop. Oh my god. Are you okay? โอเค โอเคมาค่ะช่วงต่อไปนี้ค่ะเรามาทดสอบความอดทนของน้องกันหน่อยดีกว่านะคะน้องยาย่าคะไปคุณสามีหยิบมาขึ้นมาวางไปตรงหน้าเลย บอกน้องยาย่าว่าอย่าเพิ่งกินนะ เชื่อฟังคำสั่งค่ะถอยหลังเข้ามาเลยค่ะคุณขาถอยหลังเข้ามาเก็บหันหลังว้าวชิ้นแรกโอเค
จะมีตัวอื่นให้กินนะ Ploy
very good นี่แหละค่ะเป็นการเชื่อฟังคำสั่งแหละ Oh my god. ไปเลยอีกหนึ่งทีนะคะในเรื่องของการเล่นบาสเกตบอลนั่นเอง Ladies and gentlemen, the next lovely they can play basketball competition, okay? And balancing basketball on their mouth. So good. Okay, good job. Stand and turn around one more. Oh, yeah. And restart, come on. Very good. Ladies and gentlemen, and shoot it. Get to right away now. Into the go. Good job again, ladies and gentlemen. One more time. Thailand Easter. Okay, มาเลยจ้ะ Okay, slowly on the first step. One, two, three. Wow. Ladies and gentlemen, please stand by your camera on the barcode, okay? Try now, standing by.
จานดินจานดินลูก
Are you ready? One, two, three, let's go!
ตัวนี้เก่ง อ่ะ
Oh my God!
ตัวแรกเก่ง
One more time.
ใช่ใช่
Okay, stand by. Okay, Chana, are you ready? ทางนู้นค่ะ Okay. One, two, three. Are you ready?
ตัวแรกเก่งมาก
Okay. One more. They are supermodel. Let's see you one time. One, two, three. Oh my God! They are supermodel. Okay, ladies and gentlemen, please clap your hands. Thank you so much. Thank you for your support. Hey, ไม่ไหวนะคะคุณขาคุณสุเมธคะบอกให้ณเดชน์โชว์เลย โอเคณเดชน์โชว์ One two three. Very good. They are very strong. ว่ายังไงจ๊ะเดี๋ยวโชว์บ้างน้องเจียว Stand by. One, two, three. โอเคยกมือขึ้นเลยน่าขึ้นมาแต่ว่ายังทรงตัวได้ไม่ธรรมดาเสียงปรบมือด้วยค่ะน้องจิ๋วของเรานี่เป็นน้องเล็กสุดเลยนะคะเนี่ยเรียกว่ามีความน่ารักสุดๆด้วยนะคะ และที่สำคัญจุดเด่นของเขานะคะนั่นก็คือการ balance สิ่งของช่วงนี้ยายาของเราโชว์กันหน่อยดีกว่า Popping the ball. Wow. Okay, slowly. ค่อยๆมานะคะเรียกว่าเป็นการ under บอลมาด้วยนะคะแหมทั้งใช้สายตา ทั้ง balance สิ่งของไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ยโอ้โห How to play volleyball and dance. One, two, three. Everybody, please clap your hands together. Come on. Wow. Are you ready? Get ready! One, two, three, let's go! Good job! So good, so good. Again, hello, miss you. Very good. ไปดูต่อกันสำหรับ action ต่อไปนี้ลีลาการกระโดดร่มโรเช่นกันนะแต่ว่าส่งไปไกลๆ พร้อมแล้วประจำที่ Lion Show one two three number one number two and last one. Let's go! Okay, be careful. Yeah, very good. นี่นะคะเขาเรียกว่านะคะใช้ความสามารถนะคะในการทรงตัวบนหางนะคะแล้วก็ประคับประคองนะคะทรงตัวนั่นเองค่ะแต่ไม่เท่านั้นว้าว and return ว้าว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  Blessing to share one two three. Okay, please clap your hands. Okay, ladies and gentlemen, keep an eye. One, two, three. Let's go! Wow, they make a super strong. สุดยอดมากเลยสำหรับการให้ดูไปนี้แต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างคือการสัมผัสลูกบอลกันค่ะ Ladies and gentlemen, hey, hello, Jill. Okay, very good. Ladies and gentlemen, keep an eye. Hey! Oh my God! Slowly on her step, okay? One, two, three, let's go, jumping and five. Oh my God! So cute! เป็นธรรมชาติของสัตว์นะคะที่ก็คือมีความน่ารักอย่างนี้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูaction สุดพิเศษนี้เลย Ladies and gentlemen, we have special action for everyone. Please sing to them. One, two, and three. Ready? Go! Oh my God!
อ้าว
Come
ไปกันน็อต
อ้าว
จบแล้ว
Ladies and gentlemen, one minute please, okay? Look over here.
เป็นไงบ้างพลอย
ร้อนอ่ะ
สนุกไหมโชว์
ร้อน
ร้อนไม่สนุกเหรอ
ร้อน
<laughs> จบไปแล้วนะสำหรับแมวน้ำนะครับ โชว์แมวน้ำก็จะร้อนนิดนึง แต่ว่าก็สนุกมากเลยนะ
มันไม่นิดนึง
มันไม่นิดนึง มันร้อนมากเลยนะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มากับพี่ด้วยนะ นี่มีเด็กกินน้ำอยู่ข้างหลังไม่สนใจเลยเลย ร้อน
แต่ดูชื่อก่อนสิ
อ้าวติกน้ำพี่มาด้วยนะ
ข้าวเด็กตามปีไทยนะ
โอเค